เอ้าเออ ขอโทษครับอันนี้ใช่รถของคุณหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้ขับมานะครับ
เอ้าอ๋อ
เขาขวางคุณเหรอ
ใช่ครับผมรีบออกด้วยครับเนี่ย ได้ไหมพี่
เขา
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่เบรกมือไว้อะพี่
อ๋ออ๋อเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันมีป้ายบอกไหมว่าห้ามจอดรถแบบนี้เว้ย
ป้ายอะไรล่ะคุณใครมีใครที่ไหนเขามาจอดรถขวางรถคนอื่นนะแล้วใส่เบรกมืออย่างนี้ ขวาง เอ้าเออ ขอโทษครับอันนี้ใช่รถของคุณหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้ขับมานะครับ
เอ้าอ๋อ
เขาขวางคุณเหรอ
ใช่ครับผมรีบออกด้วยครับเนี่ย
งั้นทำไม คุณไม่ไปแจ้งทางร้านให้เขาแจ้งบอกให้เจ้าของมาย้าย
ผมแจ้งไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ยังช้าอยู่เนี่ยผมก็เลยต้องโทรตามในร้านอีกสักทีนะฮะ
อ๋อ โอเคครับ
ครับ ผมก็รู้เจ้าของรถ รีบซะด้วยเนี่ยยังไงเนี่ย
เออพี่ครับพี่ใช่คนที่ให้ช่วยมาย้ายรถหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวผมลองเข็นรถ
รถคุณด้วยนะพี่ โอ้ ได้ไหมพี่
เขา
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่เบรกมือไว้อะพี่
อ๋ออ๋อเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 พวกมึงทำอะไรรถกูวะ
เอ้า เออคุณครับอันนี้รถคุณเหรอครับ
เออดิ มึงเห็นเป็นควายเหรอฮะ
รถคุณน่ะขวางรถผมมาตั้งนานแล้วนะผมมาแจ้งร้านแล้วคุณก็ไม่ออกมาย้ายผมสักทีเนี่ย
มันมีป้ายบอกไหมว่าห้ามจอดรถแบบนี้เว้ย
ป้ายอะไรล่ะคุณใครมีใครที่ไหนเขามาจอดรถขวางรถคนอื่นนะแล้วใส่เบรกมืออย่างนี้เล่า
ก็มันสิทธิ์ของกู
เอ้า
เออ
คุณพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยถ้าผมรอนะผมเสียเวลาเนี่ย มาติดรถคุณคันเดียวเนี่ย
เอาเหรอ
เฮ้ยคุณเมาแล้วคุณจะมาหาเรื่องผม
ฮะ เอาเหรอฮะ
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เก๋าเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เอาอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้คุณจำผมได้ยัง
อุ้ยบอส สวัสดีครับ บอสมาทำอะไรที่นี่ครับ
ผมต้องถามคุณต่างหากว่าคุณน่ะมาทำอะไรที่นี่แล้วคุณกำลังจะทำอะไรเขา
ก็ เขามาหาเรื่องผมก่อนเลยบอส
ผมมาตั้งนานแล้วแล้วผมก็เห็นแล้วว่าคุณน่ะก็จอดรถขวางเขาอยู่ผมไม่คิดเลยนะคุณโจ ว่าคนอย่างคุณพออยู่นอกบริษัทแล้วจะเป็นแบบนี้ และที่สำคัญน่ะนี่มันรถบริษัท ผมดูตั้งแต่แรกแล้วผมก็ว่าใครขับมา แล้วคุณมาขับอยู่ตรงนี้แล้วคุณจะมาหาเรื่องเขาอีก ผมต้องขอโทษแทนลูกน้องผมด้วยนะครับครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะกลับไปสั่งสอนลูกน้องผมเอง แต่ผมคิดว่าเขาคงเป็นลูกน้องผมแค่วันนี้แหละ เพราะวันพรุ่งนี้ คุณคงจะไม่ได้อยู่ในบริษัทผมอีกต่อไปแล้วคุณโจ
ฮะบอส ผมว่าใจเย็นก่อนผมอุตส่าห์ซื้อเป็ดให้บอสนะครับเนี่ย
คุณคิดว่าไอ้เป็ดสัวๆเนี่ยมันจะมาทดแทนนิสัยของคุณได้ คุณรีบเอารถเนี่ย ออกไปนะแต่ก่อนอื่นคุณขอโทษเขาก่อน
ให้ผมขอโทษไอ้เนี่ยนะ
ขอโทษเขาก่อน เอาขวดวาง
เอาเป็ด
ผมไม่ชอบ
เขาไม่เอาเป็ดนะครับบอส
ไม่ผมไม่ชอบคุณ
คุณเก็บเป็ดคุณไปว่ายน้ำคู่กับคุณก็แล้วกันเอาเป็นว่าผมขอโทษแทนเขาก็แล้วกันนะครับ คุณกลับไปเลย แล้วคุณไปเจอผมที่บริษัทเดี๋ยวนี้เลย ผมต้องขอโทษแทน ลูกน้องผมอีกครั้งนะครับ
ครับ
ผมไม่คิดเลยว่าเขาจะมีนิสัยแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวนะครับว่า เดี๋ยวกลับไปบริษัทเนี่ยผมจะสั่งสอนเขาเองและจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกคุณกำลังรีบเชิญก่อนกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอโทษอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณครับ